นี่คือต้นไม้ผี ที่ข้างในได้ฝังศพมนุษย์ไว้เยอะที่สุดในโลก ถือได้ว่าเป็นสุสานอันแปลกของชาวโทราจา ที่มีพิธีกรรมอันสุดสยองของการฝังร่างศพทารกไว้ในต้นไม้ คือความเชื่อในพิธีกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับความตายและพิธีศพของมนุษย์ บนโลกของเรานี้จะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศพที่แตกต่างกันออกไปในหลากหลายรูปแบบ บ้างนิยมการเผา บ้างนิยมการฝัง บ้างก็ลอยน้ำ บ้างก็ให้สรรพสัตว์กิน บ้างก็เก็บรักษาร่างไว้ใต้ดิน ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับชาวโทราจา กลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แนวเขาทางตอนใต้ของเกาะสุราเวสี ประเทศอินโดนีเซีย ก็มีพิธีศพอันแปลกประหลาดที่ไม่เหมือนใคร ด้วยการฝังร่างทารกที่ตายเอาไว้ในต้นไม้ และเรียกสุสานต้นไม้ใหญ่นี้ว่าสุสานทารก Kambira เขาจะนำร่างของเด็กที่ตาย มาห่อด้วยผ้าที่ทอจากเส้นใยไม้ แล้วนำไปฝังไว้ในต้นทารา ซึ่งได้ขุดโพรงเตรียมไว้ก่อนแล้ว จากนั้นก็จะปิดโพรงต้นไม้ด้วยเส้นใยจากต้นปาล์มอีกทีหนึ่ง ต้นทารานี้เป็นไม้ขนาดใหญ่ มียางไม้เยอะ โพรงด้านในที่ร่างของเด็กน้อยถูกฝังเอาไว้ ก็จะเปรียบเสมือนได้กลับสู่ครรภ์ของมารดา เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผิวไม้ด้านนอกก็จะสมานกัน ร่างของเด็กข้างในก็จะถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเนื้อไม้ ต้นทาราหนึ่งต้นสามารถใช้เป็นโพรงฝังศพร่างของเด็กน้อยได้ถึงสิบสองร่าง และโดยตำแหน่งที่ฝังนั้น ก็ยังบ่งบอกถึงฐานะของบ้านนั้นๆได้อีกด้วย เพราะว่ายิ่งฝังไว้สูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบ่งบอกว่าทารกนั้นมาจากครอบครัวที่มีฐานะ และจะค่อยๆลดหลั่นลงมาตามลำดับ เมื่อเวลาล่วงเลยผ่าน แผลที่ถูกขุดเป็นโพรงที่ลำต้นของต้นไม้ใหญ่ ก็จะค่อยๆสมานและหลอมรวมร่างของทารกน้อย เข้าเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติโดยสมบูรณ์ ส่วนในต้นนี้ที่ข้าพเจ้าก็อดดราก้อนได้มีโอกาสไปเยือนเพื่อสัมผัสเพื่อถ่ายทำเป็นคลิปแรกของโลกในตอนกลางคืนนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นต้นแห่งประถมบทที่เก่าแก่ที่สุด และได้ทำการฝังร่างทารกไว้มากที่สุดในผืนป่าแห่งสุสานทารกในต้นไม้แห่งนี้นั่นเอง แต่ทว่ากลับมีเรื่องราวในมุมสยองขวัญและน่ากลัวที่ได้ถูกเล่าบอกต่อมากมายตั้งแต่ยุคอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
โอ้ my god หืม ทุกทุกคนครับ อุ้ยแป๊บนึงนะครับผม ของจริงแม่งโคตรใหญ่เลยทุกทุกคนสามสิบคนโอบไม่รู้จะมิดหรือเปล่านะครับ ยี่สิบน่าจะไม่อยู่นะผมว่านะ หูยสุดลูกหูลูกตาเลย นี่นะครับซุปเปอร์ทารุเมนยานนะครับผมต้นแม่ของ Baby Cave นะครับที่ฝังทารกไว้ด้านในนะครับทุกๆคนคิดดูนะครับคุณลุงเล่าให้ผมฟังว่านานไม่นานเก่าไม่เก่านะครับฝังจนไอ้รูฝังอ่ะมันขึ้นไปจนมองไม่เห็นด้วยตาแล้วครับคิดดูนะครับทุกๆคนเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับหูย แม่งเอ้ย ซุปเปอร์ไซย่าร่างสามก็สู้ไม่ได้ครับ ผมตัวแค่นี้เองครับ เห็นไหมครับทุกๆคนว่าต้นมันใหญ่แค่ไหนครับ ต้นนี้นะครับมีศพทารกนะครับ อยู่ด้านในนะครับผมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ จนมันขึ้นไปยันข้างบนแล้วครับผม หาไม่เจอแล้วนะครับนะ คนที่นี่เขายังไม่เดินคนเดียวกันเลยนะครับที่นี่นะครับ ดูเลยครับทุกคน โคตรใหญ่เลยครับ ผมว่าใต้นี้งูเพียบเลยนะเนี่ยนะ นะครับ อ่าต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับไม่มีศพให้เหลือแล้วนะครับเพราะว่า ศพกลืนกับต้นไม้แล้วไปอยู่บนยอดแล้วนะครับแต่พรุ่งนี้ที่ผมจะพาทุกๆคนไปมีศพเป็น เป็นต้นลูกต้นหลานนะครับที่ยังมีศพเด็กอยู่มากมายเลยนะครับทั้งป่าเลย คือบอกได้เลยว่าศพเด็กเต็มต้นไม้ไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้นนับไม่ได้เลยครับ ข้างหลังเขาบอกว่าเฮี้ยนนะครับนะ ข้างหลังนะครับตรงบริเวณด้านหลังนะครับเป็นจุดที่ โซนนี้นะครับผมโซนนี้นั่นเองนะครับ เป็นจุดที่คนพูดถึง เจ้าพ่อพญางูดำแผ่แม่เบี้ยเท่าจานข้าวนะครับผม นะครับ คนพูดถึงแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยทุกๆคน หมู่บ้านชุมชนนี้เลยครับหมู่บ้านชุมชนนี้ก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชีวิตนะครับ น่าจะห้าร้อยกว่านะครับผมหรือไม่ก็เกือบพันนะครับ ทุกๆคนพูดเหมือนกันหมดเลยครับเพราะว่า หลายคนเคยเข้ามาเพื่อกราบไหว้นะครับผม นะ โหรากแม่งมาตรงนี้เลยครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยครับทุกๆคน สมแล้วนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับ เจอตะพดไล่คิงคอบบ้ากูนะ ปลุกเสกสิบเก้าป่าช้า โอ้โหเสียงเลื้อยอยู่นี่เลย แม่งเอ้ยเสียงเลื้อยอยู่แถวๆนี้เลยครับทุกๆคน แถวๆนี้เลยครับ อย่านะมึง โอ้โห ด้านหลังครับ ตรงแถวนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับนะจากปากคำบอกเล่าของกลุ่มคุณลุงคุณป้าชาวบ้านนะครับ ที่เจอกับพญางูดำนะครับผม นะครับ แผ่แม่เบี้ยหัวเท่าจานข้าวนะครับผม โอ้ ตรงนี้บอกเลยว่าไม่น่าจะมีนะครับนะแต่มีแน่นอนนะครับ <laughs> เขาเจอกัดกันเขาจับเขาอะไรกันไปมากมายเลยนะครับผม โอ้นู่นครับตัวหนึ่งแล้วครับผม นู่นเลยครับ นะครับ เลื้อยหลบเราไปแล้วครับผม แต่ยังเห็นตัวเห็นเกล็ดอยู่นะครับ นู่นเลยนู่นเลยในข้างในนู้นครับ นะครับปล่อยผ่านไปก่อนนะครับผม โอ้โห เป็นดงยันข้างในเลยครับ ไผ่ลืมเลยครับผม อือหือ โหไผ่สุดลูกหูลูกตาเลยครับทุกๆคน เฮ้ยเสียงใครไอวะ เฮียเมื่อกี้เสียงใครไออะ เมื่อกี้มีเสียงคนไอด้วยครับ เสียงมาจากแถวๆนี้เยอะเลยครับ อินโดงูเยอะมากนะครับขึ้นชื่อเลยนะครับผม โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่เรื่องจริงนะครับ ชาวบ้านการันตีเลยครับผม โอ้โหทุกๆคนครับ โคตรอภิมหาอลังการ โอ้โหซุปเปอร์เล็กแล่ แม่งโคตรใจเลยครับทุกๆคน โอ้โห ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม ไฟเล็กๆน่าจะเป็นไฟสะท้อนแล้วนะครับผม นะครับเพราะเมื่อกี้ตรงไฟเมื่อกี้ผมก็เห็นแวบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตรงนั้นมันเป็นดงไผ่นะครับ น่าจะสะท้อนจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แป๊บนึงนะครับ โหทุกคนครับ เชี่ยต้นแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับ โอ้โห โคตรได้เลยครับผม สวยมากเลยนะครับ ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้ามาถึงจุดจุดนี้นะครับผม นะครับ โอ้ มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยคืนนี้ อ่ะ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  โคตรเจ๋งเลยนะครับผม นะ วันนี้ผมได้เห็นต้น Baby Grave ของจริงแล้วนะครับ ผีไม่น่ากลัวเท่างูนะครับนะ แต่เสียงหญ้าแห้ง นะครับ ตัดเสียงหมาออกก่อนนะครับ กูเชื่อแล้วว่าดงจริงๆนะครับผม นะครับ นะ ก็คุณลุงก็คงคิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าผมจะกล้าบ้าเข้ามาถึงขนาดนี้นะครับนะ เพราะเขา เขาคิดว่าผมไม่กล้าเข้ามานะครับนะ แต่ผมจะทำยิ่งกว่านี้อีกนะครับนะ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้มีการเบียดเบียนในเรื่องของดราม่านะครับนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต่างบ้านต่างเมืองผมไม่อยากให้ เสียชื่อนะครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆผมมาในนาม ผมเองก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง หากผมทำอะไรผิดที่ผิดทางนะครับ หรือ ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเข้าตรงนี้ ผมเชื่อเลยว่าไม่เหมาะแน่นอนนะครับนะ แล้วความเชื่อที่นี่ค่อนข้างที่จะสตรองมาก แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกๆคน ผมเดินมาตั้งไกล กว่าผมจะหามันเจอ กว่าผมจะอยู่ณจุดๆนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอลองสักหน่อยแล้วกันนะครับนะ ระหว่างผม กับไอ้บรรดางูพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นผีอะไรก็ต่อมีอะไรที่เขาพูดกันนะ ล่ำลือกันเยอะแยะเลยในบริเวณโซนนี้นะครับผม